ขอเชิญกำไรปักให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ในทริปทัวร์ครั้งนี้
อันนี้ไหว้แล้วต้องพูดว่าไงคะ
แล้วแต่เลยครับ สิ่งที่เราอยากจะ อธิษฐานหรืออะไรได้เลยครับ จะอ๋อ อันนี้เจ้าแม่ครับ เจ้าแม่ ใช่ใช่ครับ เจ้าแม่
ขอและอธิษฐานเอา
ครับ แล้วอธิษฐานเลยครับ ตั้งจิตอธิษฐานให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยเฮงๆนะครับ จะจะจะขอสุขภาพแข็งแรงหรือว่าจะขออะไรต่างๆได้เลย ตั้งจิตอธิษฐานเลยเนาะนะครับ ให้รวยๆเฮงๆ กำไรหยกมหาโภคทรัพย์ กำไรหยกต่อเงินต่อทองนะครับ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์นำมาพระหยกซีจินตะนะครับ จุดธูปส่งตัวครับ ให้ร่ำรวย ให้มั่งมีสีสุขประสบความสำเร็จนี่คือเจ้าแม่นะครับ นะครับ อาจารย์มงคลรอดที่ทามกำไรหยกมหาโภคทรัพย์ต่อเงินต่อทองนะครับ แล้วก็สิ่งดีๆเจริญรุ่งเรืองให้กับสถานที่ นะครับ หนึ่งเดือนนะครับ ให้ร่ำรวยให้มีโชคมีลาภดวงเฮงมีสิ่งที่ดีตลอดไปนะครับนะครับเฮียซ้งเล่งหง นะครับภัตตาคารเล่งหงทั้งสามที่พระรามสองสุขุมวิทหกสิบสองแล้วก็พานนกนะครับ กำลังขอให้ทริปทัวร์ครั้งนี้ร่ำรวยมีโชคมีลาภดวงดีประสบความสำเร็จ เฮียซ้งของเรานะครับคณะทัวร์ครั้งนี้ร่วมกับนะครับเชิญอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมานะครับ แล้วก็ทัวร์เชิญนะครับ
ผมมอบ เจ้าแม่กวนอิมที่อาจารย์ให้เขาด้วยนะครับ
โอ้ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
ลอยลอยเฮงลอยลอย
ใช่
มาเปียว
<laughs> เจ้าแม่ กวนอิมปางประธานพรจากคุณอภิชาติชโยภาสนะครับ
อ่า มามอบคนที่วัดอาม่าที่ประเทศมาเก๊า
อาม่าเปียวอ่ะ身体健康
อ่า
เกาะมาเก๊าประเทศจีน
ครับตอนนี้กำลังจะถวายธูปครับโอ้โห
啊，OK，阿妈不要啊，嘿嘿，
ใหญ่มากเลย อาม่านะนะ
อ่า
ลอยลอย
รวยรวยรวย นะครับ นี่คือ ทุกคนนะครับรวยรวยเฮงเฮง รวยรวยเฮงเฮง รวยรวยเฮงเฮงนี่
รวย
รวยเฮงเฮงทุกคนเลย พี่เอนะครับเป็นตัวแทน นะครับทัวร์ครั้งนี้นะครับ กำไรหยกมหาโภคทรัพย์กำไรหยกต่อเงินต่อทองนะครับนะครับนำมาปลุกเสกนำมาสิ่งต่างที่ดีกำไรหยกนะครับแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรนะครับของคุณอภิชาติชโยธา
เจพี่เจถ่ายรูปให้หน่อยพี่เจ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยพี่เจน่ารักมากน่ารักเสมอเลย
นะครับ สวยงาม ทุกคน ครั้งนี้นะครับรวยรวยเฮง รวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮง อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮง อืมนะครับรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮง รวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงนะครับ กำไรหยกมหาโภคทรัพย์กำไรหยกต่อเงินต่อทอง เฮงเฮงรวยรวย รวยรวยนะครับกำไรหยกมหาโภคทรัพย์ กำไรหยกต่อเงินต่อทองนะครับกำไรหยกต่อเงินต่อทองตัวแทนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรนะครับ ของคุณอภิชาติชโยธานะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับทุกคนทุกคน ทุกคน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  ทุกคนนะครับ เขาก็จะ ขึ้นไปเรือนเรือนนะครับ เฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรวยนะครับเฮงเฮง
นี่นะครับอาจารย์มงคลนะครับตอนนี้อาจารย์มงคล
ครับ
แกก็ให้เราเตรียมนี่มานะครับก็คือซองนะครับไว้สำหรับใส่ธูปนะครับผมธูปเนี่ยคือปกติที่บ้านเราเนี่ยเราจะใช้น้ำมนต์ในการประพรมแต่อาจารย์มงคลบอกว่าที่เนี่ยในความศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือเขาจะใช้ผงธูปเนี่ยเอากลับไปโรยฮะแทนน้ำมนต์ได้นะครับผม่ทีนี้เนี่ยก็ให้มาเป็นซองนี้เลยไปวัดไหนก็เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่ไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็กลับไปโรยที่บ้าน
ครับ ใช่ครับ ใช ใช
จะได้เฮ่งๆรวยๆนะฮะ
เฮงเฮงเฮงรวยรวยครับสาธุครับ
ครับ ขออาม่าหน่อยนะครับขออาม่าครับขออาม่ากลับไปนะครับจะได้เฮงๆรวยๆสาธุ
ขอมา ครับผม สาธุ
สุดยอดสุดยอดได้แลุ
สาธุสาธ ค้รับผม
ว โอ้ยได้น้ำมนต์ด้วย้
<laughs> โอ รวยรวยเฮงเฮง
โอ้ยรวยรวยเฮงมีน้ำมนต์ด้วย
เฮงเฮ
โอ
ง น้ำพ้รม
ย โอ้ย
รวยรวยเฮงเฮง นี่ครับรวยรวยเฮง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 รวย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 เฮงเฮง เฮงเฮง โอเค เออ <laughs> นะครับ คนจีนคนไทยนะครับรวยรวยเฮงๆด้วยกันทั้งคู่นะครับ
รวย
<laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วัดอาม่านะครับเกาะหมาเก๊านะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมพาคนมามูเตรูมูอย่างไรให้ร่ำรวยมูอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองและก็ส่งไปถึงลูกถึงหลานนะครับถึงทุกๆคนนะครับทุกคนเฮงเฮงรวยรวย
อาจารย์มาผมถือให้อาจารย์ยังไงเปล่ามา
ครับ จ้านะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ
อ่ามามาอ่า
ครับผมไหว้แล้วครับ
มา นะ
ขอให้มีสิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะครับ
身體健康，順順利利，大吉大利，心想事成。
เต็มใจต่อออกในงานคุณคุณตัวพระเจนี่有个บงสุแห่ ขอบคุณมาก